วันนี้เป็นวันที่ต้องฝ่าการเดินทางแบบเต็มรูปแบบติดและควันจากมอเตอร์ไซค์คนก็แน่นมาก
ทั้งรถ BTS และต้องเดินต่อไปอีก
ทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งเหงื่อเกาะเต็มหน้าสิ่งที่ช่วยให้ผิวกลับมาสะอาดอุดตันเลยคือ
แต่สิ่ง และไม่
Li e Makeup Remover ผ้าเปียกเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางผ้าของเขาทำจากเยื่อไม้
เป็น เนื้อ
ก่อนที่เราจะใช้เราต้องยืดผ้าก่อนความนุ่มของผ้าเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางแม้เครื่องสำอางจะกันน้ำก็เอาเขายังมีส่วนผสมของ
เพื่อ และ และอยู่
allantoin และมอยเจอไรซิ่งแล้วรู้สึกสะอาดหน้าไม่แห้งตึงไม่แสบผิวเครื่องสำอางออกหมดแล้วเราไปล้างหน้าทำความสะอาดกันดีกว่าหน้า
เช็ด เช็ดเครื่อง โฟมล้าง
Li e Ceramide Complex Cleanser สารสกัดจากมะพร้าวส่วนผสมของ
เขามีสาร และ
ceramide Complex โฟมเขาละเอียดและอ่อนโยน
เนื้อโฟม ไม่ทำร้ายผิว
หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วรู้สึกได้เลยว่าหน้าเนี่ยสะอาดผิวดูปังขึ้นไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยคู่นี้เขาช่วย
ผิว ลีเอ
reset ผิวให้กลับมาสะอาดสบายหน้าจริงๆสำหรับใครที่ต้องเจอทั้งควันฝุ่นและการเดินทางทั้งวันแบบเบนจิเลยว่าต้องมี
และ ค่ะ ฝุ่น บอก
Li e พกอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาเลย
ช่วยทั้งความสะอาด
และประหยัดเวลาอีกด้วยกันนะ
และไปลอง
Li e.